สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะตบมือได้จ้า สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่พิธีเปิดศูนย์รักษาผู้มีบุตรยากพญาไท 1นะคะ ซึ่งเป็นความร่วมมือกันระหว่างโรงพยาบาลพญาไท 1 และ Superior เอ อาร์ ที นะคะ ซึ่งเป็นศูนย์เทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ที่ทันสมัยที่สุดในเอเชียค่ะ เติมเต็มความสุขให้กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็สร้างครอบครัวที่สมบูรณ์ให้กับผู้ที่อยากมีลูกค่ะ มีลูกอย่างเดียวไม่พอนะคะ เราสามารถหลีกเลี่ยงผลไม่อันพึงประสงค์ก็คือโรคทางพันธุกรรมนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะหลังจากที่เปิดศูนย์อย่างเป็นทางการแล้วนะคะ เราจะมาพูดคุยเสวนากันถึงเรื่องเทคโนโลยีช่วยการมีบุตร แล้วก็เรื่องโรคทางพันธุกรรมให้รู้จักกันอย่างถูกต้องนะคะ แล้วก็หาวิธีทางแก้ไขได้อย่างถูกวิธีด้วยค่ะ ช่วงนี้นะคะอ้นขอเรียนเชิญนายแพทย์เกริกยศ ชลายนเดชะ ผู้อำนวยการแพทย์อาวุโสโรงพยาบาลพญาไท 1 ขึ้นกล่าวต้อนรับและเปิดงานอย่างเป็นทางการค่ะเรียนเชิญค่ะ สวัสดีค่ะ
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ในนามของโรงพยาบาลพญาไท 1นะครับผมมีความรู้สึกยินดี แล้วก็มีความรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้ให้การต้อนรับทุกๆท่านในวันนี้ในการเปิดศูนย์รักษาผู้มีบุตรยากของโรงโรงพยาบาลพญาไท 1ในวันนี้นะครับ ผมอยากจะขอกล่าวคร่าวๆพอแต่พอสังเขปของเอ่อความเป็นมานะฮะวัตถุประสงค์แล้วก็ความสำคัญของการเปิดศูนย์นี้นะครับในประเด็นของความสำคัญนะครับมันก็มาจากคำว่าครอบครัวนะครับคำว่าครอบครัวหลายๆคนโดยเฉพาะยิ่งคู่แต่งงานก็คงจะจินตนาการว่ามันคงจะต้องมีความพร้อมทั้งพ่อทั้งแม่และลูกนะครับคู่แต่งงานทุกคู่เมื่อแต่งงานแล้วเนี่ยก็คงจะคาดหวังว่าเมื่อใดจะเกิดมี ลูกเกิดขึ้น ซึ่งจะคิดว่า ความเป็นลูกนั้นเนี่ยจะทำหน้าที่ในการเชื่อมโยงสายใยของความเป็นครอบครัวให้มีความแน่นแฟ้นมากขึ้น โดยสถิติแล้วเนี่ยเราจะพบว่าคู่แต่งงานที่มีการแต่งงาน ภายในหนึ่งปีเนี่ยนะครับจะมีการตั้งครรภ์ได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะพบว่าก็จะมีโอกาสที่จะตั้งครรภ์ได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากปีครึ่งแล้ว แต่นั่นต้องอยู่ในข้อกำหนดที่ว่าท่านคงต้องทำการบ้านสม่ำเสมอ นะครับ สามถึงห้า ครั้งต่อสัปดาห์นะครับคือถ้าหากว่าเป็นเป็นไปตามนั้นนะครับแล้วท่านยังไม่มีลูกท่านคงต้อง ต้องมาปรึกษาแล้วครับนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยศูนย์ผู้มีบุตรยากของโรงพยาบาลพญาไท 1เนี่ยสามารถช่วยท่านได้ วิธีการกับสาเหตุเรื่องอะไรทั้งหลายเนี่ยมันคงมีด้วยกันหลายอย่าง แต่คนที่แต่งงานแล้วเนี่ยนะครับคงไม่ได้คิดแต่เพียงว่ามีลูกหรือไม่แต่เพียงอย่างเดียว สิ่งที่เขายังคิดอีกก็คือว่า แล้วลูกที่เกิดออกมานั้นเนี่ยมีความสมบูรณ์ไหมแข็งแรงหรือเปล่านะครับมีโรคทางพันธุกรรมที่แนบมาด้วยหรือเปล่ามีมรดกทางสายเลือดติดมาด้วยหรือเปล่าซึ่งมรดกทางสายเลือดที่ว่านั้นเนี่ยเราอาจจะรู้หรืออาจจะไม่รู้ก็ได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้โรงพยาบาลพญาไท 1 และ Superior ไอ อาร์ ที ร่วมมือกันขึ้นในการจัดตั้งศูนย์รักษาผู้มีบุตรยาก แล้วก็การวินิจฉัยพันธุกรรมตัวอ่อนขึ้นนะครับ ซึ่งจะทำศูนย์นี้เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะเติมเต็มความฝันของคู่แต่งงานทุกท่านที่จะได้ลูกแล้วก็จะได้ลูกที่มีความสมบูรณ์ ปราศจากโรคทางพันธุกรรม หรือถ้ามีโรคทางพันธุกรรม เราก็ยังให้คำแนะนำให้ความให้การแก้ไข ให้ผ่อนเบาความ อันตรายหรือความหนักทั้งหลายให้ไปสู่สิ่งที่เราสามารถยอมรับได้นะครับวันนี้ผมคิดว่าคงได้เวลาสมควรแล้วนะครับ ผมก็อยากจะเรียนเชิญให้ทุกๆท่านนะครับ ร่วมกับผมนะครับ ในการที่เราจะเปิดศูนย์รักษาผู้มีบุตรยากของโรงพยาบาลพญาไท 1 ณ บัดนี้ครับ ขอบพระคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณอาจารย์นะคะ ต้อง สามถึงห้า ครั้งต่อสัปดาห์เลยเหรอคะอาจารย์ เดี๋ยวต้องกลับไปถามสามีสักนิดหนึ่งนะคะ <laughs> ต้องถามนิด <laughs> ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดศูนย์กันอย่างเป็นทางการเลยนะคะ ขอเรียนเชิญคุณสรายุทธอัศมกรประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการบริษัท Superior เอ อาร์ ที ค่ะ ขึ้น เปิดศูนย์พร้อมๆกันเลยนะคะ เรียนเชิญค่ะ เชิญทางฝั่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะหนูจำคุณพี่ได้เจออีกแล้วนะคะ ค่ะ เราจะนับพร้อมๆกันนะคะ หลังจาก เดี๋ยวให้คุณหมอเสียบก่อนพร้อมๆกันนะคะ เสียบแท่น เสียบลงไปในแท่นนะคะ เดี๋ยวคุณหมอจะงงว่าเสียบอะไร <laughs> ก็เสียบเสียบลงไปในแท่นนะคะ กับคุณพี่เสียบ อ๋อคุณหมอเสียบก่อน แล้วเดี๋ยวคุณชรายุทธเสียบนะคะ หมอเชิญค่ะ ปึ้งลงไปนะคะ การมีบุตรไม่ใช่เรื่องยากแล้วนะคะ อีกต่อไปนะคะ แล้วก็จะไม่ติดโรคทางพันธุกรรมด้วย แล้วเดี๋ยวเราจะนับพร้อมกัน ห้า สี่ สาม สอง นะคะ ห้า สี่ สาม สอง ปึ้งออกมาน้องเด็กขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ต่อจากนี้นะคะ การมีบุตรไม่ใช่เรื่องยากแล้ว แล้วก็โรคทางพันธุกรรมก็จะ สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ น่ารักมากๆเลย ยิ้มหวานๆหน่อยลูก ยิ้มหวานนะคะ เดี๋ยวเชิญถ่ายรูปร่วมกันนะคะ น่ารักมาก หนูยืนอยู่ตรงนั้นล่ะลูก หนูยืนอยู่ตรงนั้นลูกค่ะ หยุดหยุดหยุดดูข้างๆ เดี๋ยวเชิญคุณหมออยู่ข้างๆกับ ค่ะ ยิ้มหวานเลยลูก นี่ เห็นไหมเก๊กนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าเพิ่งออกงานครั้งแรก ต้องมียิ้มมุมปากเล็กน้อยแหม สำหรับน้องผู้หญิงอาจจะชำนาญชำนาญเวทแล้วนะคะ น้องผู้ชายเพิ่งรับจ็อบอีเวนต์ครั้งแรกเลยเขินนิดนึงค่ะ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจนะคะ ขอบพระคุณคุณหมอค่ะ ขอบคุณค่ะ เก่งมากลูก เดี๋ยวนะคะ ลูกอย่าเพิ่งไปไหนนะลูกนะ เดี๋ยวขอเก็บตู้ขอถ่ายรูปอีกรอบนึงนะ ถ่ายรูปอีกครั้งหนึ่งแล้วเสร็จแล้วลูก ตื่นเต้นมาก ตื่นตั้งแต่ตีสี่ค่ะ ว่าจะรับจ็อบวันนี้ เดี๋ยวต้องรีบกลับไปนอนเพราะเพลียมากนะนะลูกเนาะ ชื่ออะไรคะ มีมี่ แล้วเพื่อนมีมี่ชื่ออะไรลูก พี่เพื่อนหรือน้อง หรือพี่ เพิ่งมารู้จักกันที่นี่ นาน ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะคะ ฮะ มูมูกับมีมี่ โกหกกับเป้า <laughs> เดี๋ยวเชิญผู้บริหารทุกท่านขึ้นบนเวทีอีกครั้งหนึ่งนะคะถ่ายรูปร่วมกันอีกหนึ่งครั้งค่ะเชิญคุณหมอค่ะ เนี่ยดีใจได้ถ่ายรูปนะจ๊ะ เชิญค่ะ ถือว่าเป็นความน่ายินดีนะคะสำหรับการเปิดศูนย์รักษาผู้มีบุตรยากพญาไทหนึ่งนะคะต่อจากนี้ไปคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่สิ้นหวังแล้วสามารถมาปรึกษาได้นะคะ ยิ้มหวานๆจ้ายิ้มเห็นฟันมูมูชื่อมูมูจริงเปล่าอ่ะจริงมิมี่กับมูเป็นพี่น้องกันเหรอ อ๋อไม่ได้เป็นพี่น้องกันแต่ชื่อคล้ายกัน อภินาขึ้นถ่ายหน่อ ขอจัดวางพื้นที่นิดนึงนะคะให้สวยงามค่ะ ยิ้มหวานอีกหนึ่งครั้งค่ะมิมี่และมูมู <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ มิมี่กับมูมูจะไม่ยอมลงนะจ๊ะ มิมี่กับมูมูมีการแซวกันด้วยว่ามีอาม่านะคะ